การป้องกันตำแหน่งแชมป์ รุ่นแบนตัมเวท น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับ ของทับทิมแดงศิษย์หลวงพ่อพูน กับรอมมี่วัสซาครับ ผู้ท้าชิงชาวอินโดนีเซียเริ่มแล้วนะครับ
มาลุ้นกันบนเวทีเพราะว่าทับทิมแดงนี่ ในช่วงปีก่อนนั่นนะทำท่าจะขึ้นชิงของสมาคมมวยโลกหรือว่า ดับเบิลยู บี เอ ไปแล้วนะครับมาพลาดท่าตอนนี้มาทำฟอร์มใหม่แล้วก็ฟอร์มดีขึ้นไปตลอดนะครับลูกศิษย์ของเติมศักดิ์โรเซดำนะครับปิติธนสารสมบัติโปรโมเตอร์ผู้จัดรายการในวันนี้ก็คุณธานินนะครับปิติธนสารสมบัติ
รอมมี่จากอินโดนีเซียนั้นเป็นมวยซ้ายนะครับเรานั้นขวากรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีวรศักดิ์ภักดีคำครับกำหนดสิบสองยศครับรุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ วันนี้ต้องขอบคุณศิลปินชากรคุณเพ็ญนภามุกดามาศครับ เจ้าของอัลบั้มชุดเอาเคยมาฝากแล้วก็บ้านสมุนไพรตองเจ็ดด้วยครับเมื่อสักครู่นี้แหมคิวผิดไปนิดนึงครับจริงๆแล้วต้องร้องเพลงชาตินะครับ
ก็จะมีการบรรเลงสดและก็ร้องสดนะครับ อะไรครับมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้นี่คือการถ่ายทอดสดครับ
มาลุ้นบนเวทียกหนึ่งซ้ายนะครับนักมวยรอมี่ วัสซานะครับจากอินโดนีเซีย ทับทิมแดงนี่เป็นมวยโอ้โหซ้ายน่ากลัวนะครับ ซ้ายน่ากลัวของรอมี่นะครับ
แรง เราเพิ่งเห็นหมัดซ้ายของเขาเป็นครั้งแรกนะครับว่าซ้ายนั้น อย่าประมาทครับ
เนื้อตัวรูปร่างถือว่าแข็งแกร่งเลยครับทางด้านของรอมมี่ เดี๋ยวดูครับโดนชายโครงดูโดนลำตัวจะทนได้หรือเปล่า ทับทิมแดงนั้น สีเสื้อก็ศิษย์หลวงพ่อพูนแล้วครับไปที่ผ่านมาก็ไปวัดไผ่ล้อมมาครับ
ก็ ที่โรงเรียนวัดไผ่ล้อมนะครับก็ผลงานดีนะครับเมื่อ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
มาดูว่าทับทิมแดงเป็นมวยที่ประเภทเลือดร้อนนะครับต่อยแล้วก็กะเอาอยู่กะแรกเลยมาดูว่าขวาของเราซ้ายของเขานะครับ
อย่างละเอียดอยู่นะครับยกแรกๆซ้ายกับขวาอาจจะอ่านใจกันยากนิดนึงครับต่างคนต่างออกนะครับมีโอกาสที่จะสวนกันครับเรื่องของกำปั้น
จะต้อง รางวัลอัดฉีดยังเหมือนเดิมนะครับ จากบริษัทโมลินดาประเทศไทยจำกัดน้ำลูกยอไตเจียนโนนิจากอเมริกา
กาแฟพลอยใสดีฟิตตาฮารานนะครับเสือสิบเอ็ดตัวนะห้างสุจินเอื้อบุญยนะห้างเชิดชัยด้วยนะครับ รวมถึงศิลปินชุดเอาเคยมาฝากครับคุณชากรคุณเพญนภามุกดามาศ โอ้โหหนึ่งสองอาแล้วครับสยายปีกเลยครับโดนชายโครง